เปิดตำนาน โผน กิ่งเพชร แชมป์มวยโลกคนแรกของไทย
จัดทำโดย นายวราวุฒิ เหมือนด้วง เลขที่ 2 นายเจษฎา งอยจันทร์ศรี เลขที่ 4 นายชยานนท์ กิจโหรารัตน์ เลขที่ 7 นายนวพันธ์ หนูช่างสิงห์ เลขที่ 8 นายศิริศักดิ์ ปัญญา เลขที่ 10 นายกิตติน อิ่มลิ้มทัน เลขที่ 32 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/6 เสนอ อาจารย์สุพิน ใจเย็น
ขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ 1. การกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา 2. รวบรวมหลักฐาน 3. การประเมินคุณค่าของหลักฐาน 4. การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูล 5. การเรียบเรียงหรือการนำเสนอ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา 1. ประวัติของโผนกิ่งเพชร 2. มีผลงานโดดเด่นเรื่องใด 3. สิ่งที่ควรนำเป็นแบบอย่าง ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมหลักฐาน ประวัติของโผนกิ่งเพชร โผนกิ่งเพชรมีชื่อจริงว่า มานะ ศรีดอกบัว เกิดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 1953 เป็นลูกชายคนที่ 7 ในจำนวนทั้งหมด 9 คน บิดามารดา มีชื่อว่า นายฮ้อย นางริ้ว ศรีดอกบัว บ้านเกิดอยู่ที่บ้านดอนมะขาม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเขาถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2525 สิริอายุได้ 47 ปี แต่เมื่อยังเล็ก เขาเป็นเด็กชายตัวผอมผิวซีด และมักเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ พ่อแม่จึงพาไปฝากตัวไว้กับพระ และพระให้คำแนะนำว่าให้ไว้ผมแกละ เพราะเมื่อครั้งอดีตจะมีความเชื่อว่าถ้าได้ไว้ผมแกละแล้วจะหายในการเจ็บป่วย การขึ้นชกครั้งแรก การขึ้นชกแบบจริงจังครั้งแรกก็เกิดขึ้น โผนได้เป็นรองกับมวยคู่ชก และเซียนๆต่างๆให้เขาเป็นรอง เป็นเพราะว่านักมวยเป็นนักมวยหน้าใหม่ แต่ครั้งแรกกลับประสบความสำเร็จ เพราะเขาชกชนะ เมื่อเขามีเวลาก็จะไปขอลองลงนวมกับนักมวยหลายๆค่าย จนเขาได้มีครูคนแรกที่เข้ามาฝึกสอนจนเขาได้เป็นแชมป์โลกคนแรกของเมืองไทย นั่นก็คือครูนิยม และมีพี่เลี้ยงคนแรกของโผนนั้นก็คือ นายบังอินหรือบังเลาะ ชีวิตของโผนกิ่งเพชร ถึงแม้ว่าเด็กชายมานะหรือเจ้าแกละจะสุขภาพไม่ดีนัก เขาก็มักจะแอบไปซุ่มดูพวกนักมวยฝึกซ้อม เตะและก็ชกสอบทรายในสนามมวยที่อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่เสมอ แต่ทางพ่อแม่เขาจะไม่ค่อยชอบนักที่ลูกชายมาชอบเรื่องหมัดมวย เพราะด้วยความเป็นห่วงที่ว่าลูกชายนั้นสุขภาพไม่ดี แต่เจ้าแกละทำเหมือนจะเชื่อฟัง แต่เขาก็ยังแอบไปซุ่มดูพวกพี่ๆนักมวยชกกระสอบทรายอยู่เสมอ เขาจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ไป และแล้วเขาก็หัดเริ่มฝึกซ้อมชกกระสอบทรายทำเองเป็นครั้งแรก เส้นทางการเป็นแชมป์โลกของโผน กิ่งเพชร การชกชิงแชมป์โลกครั้งแรกเป็นผลงานครั้งสำคัญของโผน เกิดขึ้นในวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2503 เป็นการชกต่อหน้าพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการแข่งขันด้วยเขาขึ้นชกกับ ปาสคาล เปเรซ แชมป์โลกรุ่นฟลายเวทชาวเวเนซุเอลา ที่เวทีมวยลุมพินี โผนเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ ทำให้ก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์โลกชาวไทยได้สำเร็จคนแรก ท่ามกลางการเฉลิมฉลองทั้งประเทศในวันที่ 16 เมษายน ซึ่งเป็นวันขึ้นชกของโผน ยังถูกกำหนดให้เป็นวันกีฬาไทยแห่งชาติอีกด้วย ช่วงเวลาตลอดชีวิตการชก เป็นแชมป์โลกมวยไทยสากลคนแรกในประวัติศาสตร์ เกิดขึ้นในวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2503 โผนได้แชมป์โลก 3 สมัย จนกระทั่งชีวิตของเขาไม่ราบรื่น ทำให้เสียแชมป์ให้กับนักชกชาวอิตาลี และก็ไม่มีโอกาสกลับมาชิงแชมป์โลกอีก เขาประกาศแขวนนวมในวัย 31 ปี เมื่อปี พุทธศักราช 2509
นายเจษฎา งอยจันทร์ศรี เป็นผู้บรรยาย
ขั้นตอนที่ 3 ประเมินคุณค่าของหลักฐาน หลักฐานที่ 1 อนุสรณ์สถานโผนกิ่งเพชร ประเภทหลักฐาน อนุสรณ์สถานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร สาระสำคัญที่พบ วันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2525 เทศบาลตำบลหัวหิน ร่วมกับภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมกันจัดหาทุนสร้างอนุสรณ์สถานโผนกิ่งเพชร ณ บริเวณชายหาดหัวหิน เป็นหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือ เพราะมีอนุสรณ์สถานอยู่จริงที่ชายหาดหัวหิน เทศบาลหัวหิน หลักฐานที่ 2 โผนกิ่งเพชรเป็นแชมป์โลก ประเภทของหลักฐาน เป็นหลักฐานที่มีลายลักษณ์อักษร สาระสำคัญที่พบ โผนกิ่งเพชรขึ้นชกกับปาคาส เปเรส แชมป์โลกรุ่นฟลายเวทชาวเวเนซุเอลา ที่เวทีมวยลุมพินี โผนเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ ทำให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์โลกชาวไทยได้สำเร็จเป็นคนแรก ท่ามกลางการเฉลิมฉลองของคนทั้งประเทศในวันที่ 16 เมษายน ซึ่งเป็นวันขึ้นชกของโผนกิ่งเพชร ยังถูกกำหนดให้เป็นวันกีฬาแห่งไทยอีกด้วย เป็นหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือ เพราะมีการบันทึกการชกของโผนกิ่งเพชรเอาไว้ และวันที่ 16 เมษายนของทุกปีก็เป็นวันนักกีฬาของประเทศไทยจริงด้วย ให้เสียงโดย นายชยานนท์ กิจโหรารัตน์ เลขที่ 7
ขั้นตอนที่สี่ การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูล จากการที่ได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลประวัติของโผน กิ่งเพชร พบว่าสาเหตุที่ทำให้โผน กิ่งเพชร เป็นนักมวยคนแรกของไทยที่ได้แชมป์โลกนั้น มีดังนี้ โผนเป็นบุตรคนที่เจ็ดในจำนวนเก้าคนของนายห้อยและนางริ้ว ศรีดอกบวบ มีชื่อจริงว่า มานะ ศรีดอกบวบ มีชื่อเล่นว่า แกละ โผน กิ่งเพชร หรือมานะ ศรีดอกบวบ จากประจวบคีรีขันธ์ เริ่มหัดมวยสากลอย่างจริงจัง โดยสังกัดค่ายมวยกิ่งเพชรของทองทศ อินทรทัต ซึ่งเป็นผู้ที่ตั้งชื่อโผน ตามชื่อพันตรีโผน อินทรทัต น้องชายที่เคยเป็นอดีตเสรีไทยสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โผนได้ครูมวยฝีมือดีอย่างนิยม ทองชิด เป็นผู้ฝึกสอน ปี 2498 โผนขึ้นชกมวยอาชีพชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นฟลายเวท โผนชนะน็อกกับนกนิด ทส ในยกสองและการชกสี่ยก ผลงานครั้งล่าสุดของโผนคือการชกชิงแชมป์โลกครั้งแรกต่อหน้าพระที่นั่ง ในวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2503 กับปาสคาล เปเรซ แชมป์โลกรุ่นฟลายเวท ชาวเวเนซุเอลา ที่เวทีมวยลุมพินี โผนเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ และยังสร้างตำนานให้กับวงการมวยสากลของไทย โดยการครองแชมป์ได้ถึงสามสมัย ผมนายกิตติน อิ่มลิ้มทาน ชั้น ม.5/6 เลขที่ 32 ครับ
ประวัติโผน กิ่งเพชร โดยย่อ โผนเป็นบุตรคนที่เจ็ดในจำนวนเก้าคนของนายฮ้อยและนางริ้ว ศรีดอกบวบ มีชื่อจริงว่า มานะ ศรีดอกบวบ มีชื่อเล่นว่า แกละ โผน กิ่งเพชร หรือมานะ ศรีดอกบวบ จากประจวบคีรีขันธ์ เริ่มหัดมวยสากลอย่างจริงจัง โดยสังกัดค่ายมวยกิ่งเพชร ของทองทศ อินทรทัต ซึ่งเป็นผู้ที่ตั้งชื่อโผน ตามชื่อพันตรีโผน อินทรทัต น้องชายที่เคยเป็นอดีตเสรีไทยสมัยสงครามโลก ผลงานโดดเด่น ปี 2498 โผนขึ้นชกมวยอาชีพชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นฟลายเวท โผนชนะน็อกกับนกนิด ทส ในยกสองของการชกสี่ยก ต่อมาโผนได้ชิงแชมป์โลกครั้งแรกต่อหน้าพระที่นั่ง ในวันที่ 16 เมษายน 2503 กับปาสคาล เปเรซ แชมป์โลกรุ่นฟลายเวทชาวเวเนซุเอลา ที่เวทีมวยลุมพินี โผนเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ และได้เป็นแชมป์โลกคนแรกของไทย นอกจากนั้นโผนยังสามารถครองแชมป์โลกได้ถึง 3 สมัย สิ่งที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง ช่วงในวัยเด็กชาย มานะหรือเจ้าแกละ จะสุขภาพไม่ดีนัก เขาก็มักจะแอบไปซุ่มดูพวกนักมวย ฝึกซ้อมเตะและชกกระสอบทราย ในสนามมวยที่ใกล้ๆบ้านอยู่เสมอ นั่นคือ การทำตามความฝันของโผน โดยไม่ย่อท้อถึงแม้ตนเองจะมีร่างกายที่ไม่พร้อม แต่เขามีความพยายามทำตามที่ตัวเองชื่นชอบ ก็สามารถทำมันได้ เสียงอ่านโดย นายสิริศักดิ์ปัญญา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 เลขที่ 10
ขั้นตอนที่ 5 เรียบเรียงหรือนำเสนอข้อมูล จากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลซึ่งนำมาวิเคราะห์ และประเมินค่าหลักฐานตลอดจนนำสาระสำคัญมาตีความ พบว่าสาเหตุที่ทำให้โผน กิ่งเพชรนั้นเป็นนักมวยแชมป์โลกคนแรกของไทย นั้นเริ่มมาจากการที่โผน กิ่งเพชร หัดมวยสากลอย่างจริงจังครั้งแรกที่สังกัดค่ายมวยกิ่งเพชร ของทองทศ อินทรทัต ซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อโผนตามชื่อพันตรีโผน อินทรทัต ผู้เป็นน้องชายที่เคยเป็นอดีตเสรีไทยสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โผนได้ครูมวยฝีมือดีอย่างนิยม ทองชิด เป็นผู้ฝึกสอน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2498 โผนได้ขึ้นชกมวยอาชีพชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นฟลายเวท โผนชนะน็อกกับนกสิทธิ์ ทส ในยกสองของการชก 4 ยก ต่อมาโผนได้ชิงแชมป์โลกครั้งแรกต่อหน้าพระที่นั่งในวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2503 กับปาสคาล เปเรส แชมป์โลกรุ่นฟลายเวท ชาวเวเนซุเอลา ที่เวทีมวยลุมพินี โผนเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ และได้เป็นแชมป์โลกคนแรกของไทย นอกจากนั้นโผนยังสามารถครองแชมป์โลกได้ถึง 3 สมัยอีกด้วย และต่อจากนี้ขอเชิญชมคลิปวิดีโอณการชกชิงแชมป์มวยโลกคนแรกของไทยได้เลยครับ นวพันธ์ หนูช่างสิงห์
และผม วราวุฒิ เหมือนด้วง เลขที่ 2 ตัดต่อ